สวัสดีค่ะพี่น้องหวยลาวก็ออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็มาเบิ่งกันค่ะว่ามันเข้าตัวใดแน่หวยลาววันที่สองค่ะ ออกไปแล้ว มันออก สองสองหก เจ็ดแปดศูนย์เก้า ให้คำปินจับให้บ่ถืกเด้อค่ะเด้อต่อไปนี้ให้ให้จับเอาค่ะ นี่แหละมันอยู่ในนี่แหละเห็นบ่แต่จับบ่ถืกเห็นบ่ เนี่ยมันออกเจ็ดแปดล่างนี่ค่ะ เจ็ดแปดล่างเห็นไหมมันมีเจ็ดแปดล่างเห็นไหมนี่คือเจ็ดนี่คือแปดนี่ค่ะ มันมาเลยค่ะ มันมาครบครบสามตัวบนเลยค่ะ มาสามตัวลังเถือกับมาสองตัวเขาก็ซับสองตัวซื้อแล้วค่ะเด้อ บนล่างโลดเขาเน้นบนเน้นบนแล้วมันลงล่างลงล่างสองงวดอะไรค่ะคุณยาเขาติดต่อกันมาเด้อค่ะบ่แม่นมาบ่เขาเด้ คันเว้นก็เว้นงวดเดียวบางยาได้เว้นงวด แต่ว่าก็มาตัวเดียว นั่นละ แนวทางเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะมาแบบใดเฮาก็ คือเฮามั่นใจสูตรนี้นะคะ สูตรมาครบห้าตัวนะคะ ยังไงก็มา อ่าบัดนี้เฮามาเบิ่งงวดนี้กันค่ะ วันที่สี่ สี่สี่วันศุกร์สุดสัปดาห์ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว แวบมาเลย วันที่สี่จ้ะหวยลาวที่สี่สิงหาหกหก สามตัวมาครบ จัดให้แล้วเรียบร้อย จัดเอาไม้เด้อค่ะเด้อมาครบหนึ่ง เจ็ดสี่แปดห้าอ่า บนบวกล่าง กันกันล่าง สูตรมาครบสามตัวจ้ะ สูตรเก่าสูตรเก่ายายคำปิน เฮ็ดสูตรเดียวนี่บ่เฮ็ดหลายสูตรมันสิงง แต่ซ้ำนี่เนาะผู้ทุนหน่อยก็กลับไปกลับมาก็ยังหลายแล้วค่ะ คำปินละผู้หนึงบ่มักซื้อเลขหลายตัวขอให้ฮู้ว่ามาเฮาก็ เฮ็ดเลยค่ะนี่นี่ เลขห้าตัวเฮาเฮ็ดสองตัว มันก็ได้ค่ะใดกลับไปกลับมาก็ได้สิบตัว เฮาก็นักข้างหนึงไว้เฮาก็กันข้างหนึงไว้ดึงทึนขึ้นไปจังซั่นค่ะ ยายคำปินก็เคยได้สองสองเก้าได้ค่ะหมื่นหนึ่งพุ่นเด้ ต่อมาก็ได้มาตลอดได้ค่ะเลขสองตัวเขาเนี่ยเฮาซื้อหน่อยเนาะมันก็ได้หน่อยทุนมันสูงเลขสองตัวนะคันเลขสามตัวนี่ มันก็ได้หลายเศร้าบาทก็ได้หมื่นหนึ่งเนาะเฮาก็กันไว้ซะจักสิบบาท สิบบาทเศร้าบาท บางมองก็สิบบาทโต๊ดถึงก็ได้แปดร้อยบางมองก็ได้เก้าร้อยอ่า นี่ละค่ะเอาไว้ลงเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดติดตามนะ ติดตามต่อไปเรื่อยๆค่ะคำปินก็มีกำลังใจจะลงให้ไปเรื่อยๆค่ะ ลงสูตรเดียวนี่แหละเพราะมันสูตรมันเข่าเนาะเขาสิไปเปลี่ยนไปเฮ็ดอิหยังเฮ็ดหลายอันหลายก็งง นี่ล่ะค่ะ เบิ่งไว้เด้อจะเข้าตัวใด นี่ละนี่ละ นี่ละ จ้าสวัสดีค่ะปากกากระเบิดแล้วว่ามีเงินฮอดซื้อปากกาแล้วล่ะ เที่ยวบางยานี่บ่ได้ค่ะ มันลงรางค่ะปินเน้นบนจ้า อ่ะเที่ยวนี้เอาไหม สวัสดีค่ะ